ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เล่านิยายชาแนลค่ะ อยู่กับแอดนิชชี่และนิยายยูริเรื่องจ้าวภูเขา ตอนที่ 9 เรื่องราวของสาวน้อยอัญชันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เราคงต้องติดตามชมกันได้เลยนะคะ เลขาคนใหม่ ภายในห้องทำงานใหญ่บนตึกสูง อัญชันกวาดสายตามองหาเจ้าของห้อง ก่อนที่จะพบว่าไปซื่อหมิงกำลังนั่งจิบไวน์พร้อมกับชมความงามของเมืองแห่งนี้อยู่ที่โซฟาใหญ่ริมหน้าต่าง ภาพบรรยากาศแบบนี้ช่างให้ความรู้สึกที่คุ้นตาของอัญชันเหลือเกิน เด็กสาวเอาแต่ยืนนิ่งไม่ขยับตัวจนหัวหน้าเว่ยต้องสะกิดเตือนที่แขน ก่อนที่จะเดินเข้าไปโค้งศีรษะให้ผู้เป็นนาย ท่านประธานคะ เลขาคนใหม่ของท่านประธานมาแล้วค่ะ จะให้ดิฉันสอนงานเลยไหมคะ หัวหน้าเว่ยกล่าวรายงาน ยังไม่ต้องหรอก เอาไว้พรุ่งนี้ก่อนก็ได้ วันนี้ฉันอยากให้เลขาใหม่ของฉัน ได้ทำความคุ้นเคยกับฉันเสียก่อน หัวหน้าเว่ยมีอะไรก็ออกไปทำต่อเถอะ ไปซื่อหมิงเอ่ยพร้อมกับวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะกระจกทรงเตี้ย หันไปมองเลขาคนใหม่ด้วยท่วงท่าดุจนางพญา รับทราบค่ะท่านประธาน หัวหน้าเว่ยรับคำก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้อัญชันอยู่กับไปซื่อหมิงตามลำพัง อัญชันเอาแต่ยืนเก้ๆกังๆอยู่กลางห้องทำงาน เธอทำตัวไม่ถูกเมื่อต้องมาพบกับไปซื่อหมิงอีกครั้ง ทั้งที่อุตส่าห์ตัดใจแล้วแท้ๆ แต่ก็คิดไม่ถึงเลยว่าไปซื่อหมิงจะเรียกตัวเธอมาทำงานเป็นเลขาจริงๆ มานั่งตรงนี้สิ คุณอัญชัน ไปซื่อหมิงเอ่ยเสียงเรียบพร้อมกับผายมือเชื้อเชิญ อัญชันเห็นดังนั้นจะไม่เข้าไปนั่งมันก็ดูจะเสียมารยาทไปเสียหน่อย ท่านประธานไปคะ คือว่าดิฉันมีเรื่องข้องใจ อยากจะถามท่านประธานค่ะ อัญชันเอ่ยถามทันทีที่นั่งลงเรียบร้อยแล้วไปซื่อหมิง นั่งมองอัญชันด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มก่อนที่จะเอ่ยในสิ่งที่เด็กสาวอยากรู้ออกมา <laughs> คุณกำลังสงสัยสินะ ว่าทำไมฉันถึงเลือกคุณมาเป็นเลขาของฉัน อัญชันพยักหน้ารับจ้องไปที่ใบหน้าสวยๆของคนตรงหน้านิ่ง เพราะว่าฉันถูกชะตากับคุณ เลยอยากได้คุณมาเป็นเลขาส่วนตัวของฉัน ไปซื่อหมิงเอ่ยโดยที่เน้นเสียงในประโยคสุดท้าย แค่คุณถูกชะตาเหรอคะ แต่ว่าดิฉันยังเรียนอยู่แค่ปีหนึ่งเอง ดิฉันคงไม่มีความสามารถพอที่จะทำงานกับท่านประธานไปได้หรอกค่ะ วันนี้ที่ดิฉันมาก็เพื่อมาคืนสิ่งนี้ให้กับท่านประธานค่ะ อัญชันพูดจบก็หยิบเอาบัตรประจำตัวพนักงานวางลงบนโต๊ะกระจกทรงเตี้ยตรงหน้า ไปซื่อหมิงมองการกระทำของเด็กสาวอย่างใจเย็น ริมฝีปากที่เคลือบด้วยลิปสติกสีแดงสดเหยียดยิ้มบางๆออกมา ในเมื่อคุณรู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าคุณกำลังเรียนอยู่ แต่ทำไมเมื่อวานนี้คุณถึงได้กล้าหาญขึ้นมาสมัครเป็นเลขาของฉันได้ล่ะ อัญชันถึงกับสะอึกเมื่อได้ยินไปซื่อหมิงเอ่ยออกมาแบบนั้น เพราะอารมณ์ชั่ววูบที่อยากจะพบหน้ากับนางในฝันแท้ๆที่นำพาให้อัญชันทำอะไรที่มันเกินตัวแบบนี้ แต่จะให้บอกกับไปซื่อหมิงตรงๆว่าเพราะอะไรที่เธอต้องทำแบบนี้ก็คงจะดูไม่ดีแน่ๆคุณอัญชัน คุณกล้ามากที่เข้ามาสมัครเป็นเลขาของฉัน ทั้งที่ตัวคุณเองก็ยังเรียนอยู่แค่ปีหนึ่ง และคุณสมบัติของคุณก็ยังไม่ถึง แต่ฉันก็กล้าพอที่จะให้ตำแหน่งเลขากับคุณ นี่แหละ ที่ทำให้ฉันถูกใจ และถูกชะตากับคุณยังไงล่ะ ไปซื่อหมิงเอ่ยเสียงเรียบ รีตามองเด็กสาวที่กำลังมองมาที่ตนอย่างอึ้งๆด้วยเช่นกัน อัญชันถึงกับพูดไม่ออกเมื่อได้รู้ถึงเหตุผลที่ไปซื่อหมิงรับตนเข้าทำงาน เธอมองไปที่หญิงสาวที่กำลังจะกลายมาเป็นเจ้านายของตนอย่างเต็มตัว เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นกับอัญชันตอนนี้ มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ใจหนึ่งของอัญชันก็ไม่อยากจะยอมรับตำแหน่งนี้ แต่อีกใจหนึ่งมันก็เรียกร้องอยากจะอยู่ใกล้ๆกับไปซื่อหมิง คุณอัญชัน ขอฉันดูมือของคุณหน่อย แผลที่ถูกน้ำร้อนลวกเมื่อวานนี้ดีขึ้นแล้วหรือยัง ไปซื่อหมิงเอ่ยพร้อมกับยื่นมือออกไปเป็นเชิงขอดูมือของเธอ อัญชันถึงกับทำตัวไม่ถูกเมื่อจู่ๆไปซื่อหมิงก็เปลี่ยนเรื่องเสียอย่างนั้น มันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ อัญชันเอ่ยโดยที่ไม่ยอมยื่นมือออกไปให้ไปซื่อหมิงได้ดู ขอฉันดูหน่อยนะ เผื่อว่าต้องใช้ยาสมานแผลสูตรพิเศษของฉัน ไปซื่อหมิงว่าก่อนที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนไปนั่งที่โซฟาตัวเดียวกับอัญชัน เด็กสาวถึงกับนั่งตัวแข็งทื่อเมื่อไปซื่อหมิงทิ้งตัวลงมานั่งข้างๆ แล้วดึงมือข้างที่ถูกน้ำร้อนลวกขึ้นมาดู ซึ่งมันก็ยังมีรอยแดงๆอันเกิดจากถูกความร้อนอยู่นั่นเอง นึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นแผล พูดจบไปซื่อหมิงก็ลากลิ้นแตะลูบบริเวณรอยแดงบนหลังมือของเด็กสาว อัญชันตะลึงตาค้างตกใจที่ได้เห็นไปซื่อหมิงกำลังเลียแผลให้กับตน เธอตั้งใจจะดึงมือกลับ แต่สัมผัสเย็นๆที่หลังมือของเธอนั้นทำให้หัวใจของเด็กสาวรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาอย่างประหลาด อัญชันได้แต่ปล่อยให้ไปซื่อหมิงลากลิ้นเลียแผล จนรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างที่แผ่ออกมาจากกายสาว สัมผัสอุ่นๆยามที่ถูกลมหายใจของหญิงสาวพ่นลงมาที่หลังมือมันช่างรู้สึกคุ้นเคยเสียเหลือเกิน เห็นไหม แผลหายไปแล้ว ไปซื่อหมิงเอ่ยยิ้มยิ้มสายตาที่กำลังมองอัญชันอยู่นั้นเหมือนมีประกายบางอย่าง อัญชันรู้สึกตัวก็รีบดึงมือของตนกลับ ตอนนี้เด็กสาวรู้สึกได้ถึงความร้อนบนใบหน้าของตน แล้วจึงก้มหน้าหลบสายตาของหญิงสาวมองไปที่หลังมือของตนก็ต้องประหลาดใจ เพราะรอยช้ำแดงๆที่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้มันได้เลือนหายไปหมดแล้ว เป็นไปได้ยังไง อัญชันพึมพำออกมา เงยหน้าขึ้นเพื่อจะเอ่ยถามแต่พอสบเข้ากับสายตาเรียวคู่นั้นเด็กสาวก็ถึงกับชะงัก เพราะแววตาที่กำลังมองมาที่เธอนั้นแสดงออกถึงความห่วงใย จนอัญชันแทบจะละลายหายไปต่อหน้าต่อตาของไปซื่อหมิง แผลก็หายดีแล้ว พรุ่งนี้คุณก็มาเริ่มงานได้เลย ตารางงานของฉัน หัวหน้าเว่ยจะส่งให้คุณทราบเอง ไปซื่อหมิงเอ่ยพร้อมกับยัดบัตรพนักงานใส่มือของเด็กสาวแล้วก็ลุกกลับไปนั่งที่โซฟาตัวเดิมด้วยท่าทางที่เรียบเฉยเหมือนกับเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น อัญชันได้แต่นั่งอึ้งจ้องบัตรพนักงานที่อยู่ในมือของตนด้วยความรู้สึกสับสน กับท่าทางที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของไปซื่อหมิง แต่ก็ต้องรีบปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติ ค่ะ ดิฉันเข้าใจแล้ว งั้นวันนี้ดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ เชิญคุณกลับไปพักผ่อนก่อน หวังว่าพรุ่งนี้ คุณจะมาตรงเวลานะ ไปซื่อหมิงเอ่ยพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก มองเด็กสาวที่กำลังเดินออกจากห้องไปอย่างพึงพอใจ อัญชันกลับมาถึงห้องพักของตัวเองก็ทิ้งตัวลงที่เก้าอี้ไม้หุ้มเบาะตัวใหญ่เหมือนคนหมดแรง สายตาก็มองไปที่บัตรประจำตัวพนักงานกับ iPad ที่เก็บตารางงานและข้อมูลต่างๆสำหรับการเป็นเลขาส่วนตัวของประธานบริษัทใหญ่อย่างไปซื่อหมิง เมื่อไม่สามารถปฏิเสธงานนี้ได้ อัญชันก็ต้องยอมรับตำแหน่งเลขาของประธานบริษัทไปโดยปริยาย อัญชันเหลือบไปมองที่มือข้างที่ถูกไปซื่อหมิงเลีย จนรอยช้ำจากแผลโดนน้ำร้อนลวกจางหายไป เด็กสาวขมวดคิ้วมุ่นมองมือที่ไร้ร่องรอยใดๆอย่างรู้สึกประหลาดในใจ ว่าไปซื่อหมิงทำให้รอยแผลนี้หายไปได้อย่างไร แถมตอนที่ถูกเจ้าหล่อนสัมผัสก็ทำให้เธอรู้สึกวูบไหวในใจแปลกๆอีกด้วย อัญชันถึงกับนั่งเคลิ้มเมื่อเธอยังคงจดจำความอบอุ่นที่ได้รับจากไปซื่อหมิงได้ ราวกับว่าตัวเองเคยได้รับความรู้สึกนี้มาก่อนและโหยหามันมานาน ในขณะที่เด็กสาวกำลังนั่งเหม่อคิดถึงใครคนหนึ่งอยู่ เสียงสัญญาณเตือนจากการสนทนาจากแอปในโทรศัพท์ก็ดังขึ้น อัญชันจึงต้องรีบควานหาโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าเป้ของตน เงียบหายไปเลยนะอันอัน เรียนหนักมากเลยเหรอ ปุยฝ้ายนี่เองที่ส่งข้อความมาหาเธอ ขอโทษที พอดีช่วงนี้เรายุ่งมากเลย อัญชันพิมพ์ตอบกลับ เข้าใจเข้าใจ เราเองก็ยุ่งเหมือนกันแหละ แต่ตอนนี้มีข่าวมาเมาส์ รู้ไหมยายเกรซกำลัง in love หรอ ยังไง เล่ามา อัญชัน ตอนนี้ในกลุ่มสามสาว Powerpuff Girl ของพวกเรามีแฟนแล้วนางหนึ่งจ้า ข้อความจากปุยฝ้ายทำให้อัญชันนั้นอมยิ้มออกมา จริงดิ ยายเกรซเนี่ยนะมีแฟนแล้ว ใช่แล้ว ยายเกรซพบรักกับรุ่นพี่ในคณะน่ะ แล้วอันอันล่ะ มีหนุ่มจีนคนไหนมาจีบบ้างแล้วหรือยัง <laughs> อย่าว่าแต่จีบเลย เวลาส่วนตัวยังจะไม่มีเลย ที่นี่เรียนกันหนักมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนจบจากจีนถึงเป็นที่จับตามอง ส่วนตัวเราเองก็ยังไม่สนใจเรื่องความรักหรอก ตอนนี้เราโฟกัสเรื่องเรียนก่อนดีกว่า อันอันสบายดีเราก็ดีใจแล้วล่ะ ข้อความจากปุยฝ้ายทำให้อัญชันรู้สึกดีใจที่เพื่อนยังคงห่วงใยกันเสมอแม้จะไม่ได้พบหน้ากัน อัญชันอยากจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้เพื่อนรักฟัง แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ปุยฝ้ายต้องเป็นห่วง อัญชันจึงตัดสินใจเก็บเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไว้เพียงผู้เดียว ภารกิจแรกของการเป็นเลขาประธานบริษัทเริ่มขึ้นในเช้าวันต่อมา อัญชันลงจากรถโดยสารก็รีบตรงเข้าไปยังอาคารที่ทำการของบริษัท และทันทีที่เธอก้าวเท้าเข้าไปก็ถูกสายตาของพนักงานทุกคนจับจ้องเป็นตาเดียวกัน เด็กสาวแสร้งทำเป็นไม่สนใจสายตาของคนพวกนั้น รีบขึ้นบันไดเลื่อนไปต่อลิฟต์ส่วนตัวที่ชั้นสอง และเมื่อลิฟต์ไปถึงชั้นบนสุด อัญชันก็รีบไปรายงานตัวกับหัวหน้าเว่ยทันที มาแล้วเหรอ ตายแล้ว นี่เธอเป็นเลขาของท่านประธานนะ ทำไมแต่งตัวเหมือนเด็กส่งของแบบนี้ ประธานเว่ยบ่นออกมาทันทีที่เงยหน้าขึ้นมาเห็นการแต่งเนื้อแต่งตัวของอัญชัน เด็กสาวส่งยิ้มแห้งๆให้ เพราะเธอมีแต่ชุดเสื้อยืดกางเกงยีนสำหรับใส่ไปเรียน จึงไม่มีชุดใส่สำหรับงานที่เป็นทางการ และที่พวกพนักงานข้างล่างมองเธอนั้นก็คงจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ ขอโทษจริงๆค่ะ ดิฉันยังไม่ทันได้ซื้อชุดสำหรับทำงานเลย อัญชันก้มหน้างุ่น ช่างเถอะ ยังไงตอนนี้เธอก็ต้องเข้าไปพบกับท่านประธานก่อน ท่านเรียกหาเธออยู่น่ะ หัวหน้าเว่ยรีบดึงตัวของเด็กสาวให้เข้าไปในห้องทำงานใหญ่ ก่อนที่จะเดินนำพาอัญชันผ่านหลังตู้หนังสือเข้าไป ซึ่งเป็นทางไปห้องส่วนตัวของประธานสาวนั่นเอง หัวหน้าเว่ยเคาะประตูก่อนที่จะเอ่ยบอกกับคนข้างใน ท่านประธานคะ อัญชันมาแล้วค่ะ เข้ามาได้ เสียงตอบรับจากข้างในทำให้หัวหน้าเว่ยหันมาพยับพเยิบหน้าใส่อัญชันเป็นเชิงบอกว่าให้รีบเข้าไป ทันทีที่อัญชันก้าวเท้าเข้าไปในห้องพักของไปซื่อหมิง ก็เหมือนกับตัวเองนั้นหลุดเข้าไปยังอีกโลกหนึ่ง เธอกวาดสายตามองหาเจ้าของห้องและก็พบว่าประธานสาวกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งไม้แบบโบราณ อัญชันเห็นภาพแบบนี้ก็รู้สึกสะกิดใจขึ้นมาว่ามันช่างเป็นภาพที่ดูคุ้นตาเธออีกแล้ว กลิ่นหอมของดอกกุยหัวที่ลอยอบอวลอยู่ในห้อง ทำให้เด็กสาวเหมือนตกอยู่ในห้วงแห่งฝัน ไปซื่อหมิงมองเด็กสาวผ่านเงาสะท้อนของกระจกเห็นอัญชันมองมาที่ตนนิ่งก็กระตุกยิ้มออกมา วันนี้ช่วงเช้าของฉันมีอะไรบ้าง ไปซื่อหมิงเอ่ยถามขึ้นทำให้คนที่กำลังยืนเหม่อสะดุ้งตัวตื่นจากภวังค์ บ้าจริง นี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย สติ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  วันนี้ท่านประธานมีประชุมตอน 10 โมงเช้าค่ะ อัญชันที่เรียกสติของตัวเองกลับมาได้รีบเปิดข้อมูลใน iPad แล้วรายงานทันที 10 โมงเช้างั้นเหรอ ยังพอมีเวลาอยู่ มาตรงนี้สิ อัญชัน ไปซื่อหมิงเอ่ยกับเลขาคนใหม่ของตนผ่านเงาสะท้อนของกระจก อัญชันก็เดินเข้าไปตามคำสั่งของประธานสาวอย่างเก้ๆกังๆ ไม่ทราบว่า ท่านประธานมีอะไรให้ดิฉันรับใช้หรือคะ เด็กสาวเอ่ยอย่างนอบน้อม เธอไม่ได้เดินเข้าไปใกล้มากแต่เว้นระยะห่างที่ผู้น้อยควรปฏิบัติต่อผู้อาวุโส ไปซื่อหมิงเห็นท่าทางที่ดูสุภาพเรียบร้อยของเด็กสาวก็ลอบยิ้ม ไปเปลี่ยนชุดซะ ฉันเตรียมชุดทำงานไว้ให้คุณแล้ว เอ๊ะ ชุดทำงานเหรอคะ อัญชันถึงกับตาโตเมื่อได้ยินที่ไปซื่อหมิงว่า ฉันเรียกตัวคุณมาทำงานอย่างกระทันหัน คุณคงจะยังไม่มีชุดสำหรับใส่ทำงานสินะ ฉันเลยจัดเตรียมชุดทำงานไว้ให้คุณแล้วล่ะ ไปซื่อหมิงว่าพลางชี้ไปที่ถุงช้อปปิ้งหลายใบที่วางอยู่บนโต๊ะไม้กลมกลางห้อง อัญชันมองตามนิ้วของไปซื่อหมิงด้วยความแปลกใจ แต่พอเดินไปดูของในถุงก็ต้องอาปากค้าง นี่มัน ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนี่คะ ดิฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ มันแพงเกินไป ถึงเธอจะเข้าใจว่าการแต่งตัวให้สมกับตำแหน่งนั้นสำคัญแค่ไหน แต่ของมีราคาแพงแบบนี้ เธอไม่กล้าเอื้อมจริงๆ อัญชัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันคือเจ้านายของคุณ ฉันให้อะไร คุณก็ต้องรับ ไปซื่อหมิงเอ่ยเสียงเฉียบ หันไปมองเด็กสาวด้วยสายตาที่เหมือนกับบังคับไกลๆ อัญชันพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ยืนมองชุดเสื้อผ้ามากมายที่ไปซื่อหมิงจัดเตรียมไว้ให้ จะว่าเป็นความผิดของเธอเองก็ได้ ที่ไม่หาชุดดีๆ ใส่มาทำงานเสียก่อน ไปซื่อหมิงเห็นอัญชันเอาแต่ยืนจ้องถุงเสื้อผ้า ก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กสาวคงจะไม่ยอมรับเสื้อผ้าที่ตนเตรียมมาให้แน่ จึงเดินเข้าไปเลือกชุดทำงานสวยๆในถุงแล้วส่งให้เด็กสาว ใส่ชุดนี้สิ เวลาที่ต้องเข้าประชุมกับฉัน จะได้ดูสมกับที่เป็นเลขาของฉัน ไปซื่อหมิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนทำให้จิตใจของสาวน้อยนั้นรู้สึกปั่นป่วนขึ้นมาอีกครั้ง อัญชันมองชุดเดรสกระโปรงสีน้ำตาลอ่อนที่มันช่างดูเข้ากับชุดสูทกระโปรงสีเทาหม่นของไปซื่อหมิง มันก็จริงอย่างที่ไปซื่อหมิงว่า เธอต้องแต่งตัวให้ดูดีเข้ากับตำแหน่ง และมันก็จะช่วยส่งเสริมให้เจ้านายของเธอนั้นดูสง่างามมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เมื่อคิดได้ดังนั้น อัญชันจึงยอมรับชุดจากมือของประธานสาว แล้วรีบไปเปลี่ยนในห้องน้ำเพื่อให้ทันเวลาเข้าประชุม โชคดีที่อัญชันพอมีฝีมือในการแต่งหน้าอยู่บ้าง ทำให้เธอดูสวยสง่ายามเมื่อเดินเคียงคู่ไปกับไปซื่อหมิง สายตาของพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศชั้นล่าง ต่างก็มองมาที่เลขาคนใหม่ของท่านประธานเป็นตาเดียวกัน ทำให้อัญชันรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ เดินตามหลังร่างสูงของประธานสาวไปอย่างเงียบๆ ภายในห้องประชุมใหญ่ คณะผู้บริหารและผู้ถือหุ้นต่างก็เข้ามารอประชุมกันก่อนเวลาแล้ว และทันทีที่ประธานใหญ่ก้าวเข้ามา ทุกคนก็ต่างหันไปมองอย่างสนใจ ด้วยรูปร่างที่สมส่วนและใบหน้าที่งดงามของประธานสาว ดึงดูดให้ทุกสายตานั้นมองมาอย่างชื่นชม โอ้ ท่านประธานไปมาแล้ว ได้ยินว่าเลือกเลขาใหม่ได้แล้ว คงจะเป็นเธอคนนี้สินะครับ เกาจง หนึ่งในคณะผู้บริหารเอ่ย พร้อมกับกวาดสายตามองร่างบางที่อยู่ข้างหลังประธานสาว ไปซื่อหมิง ปลายสายตามอง ยิ้มน้อยๆที่มุมปาก ก่อนที่จะประกาศแนะนำตัวเด็กสาว นี่คือ เลขาใหม่ของฉัน อัญชัน สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชันค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อัญชันโค้งศีรษะให้กับทุกคนในห้องประชุมอย่างนอบน้อม เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนมากันพร้อมหน้าแล้ว วันนี้มีเรื่องสำคัญอะไรก็รีบรายงานมาได้เลย ไปซื่อหมิงว่าพร้อมกับเดินไปยังที่นั่งประจำของตน โดยที่มีอัญชันคอยทำหน้าที่เลื่อนเก้าอี้ให้อย่างรู้งาน ก่อนที่ตัวเองนั้นจะนั่งลงที่เก้าอี้ด้านข้างประธานสาว และการประชุมก็เริ่มขึ้น อัญชันดูตั้งอกตั้งใจจดรายละเอียดของการประชุมนี้ เพราะเคยมีประสบการณ์จากการช่วยงานพิธามาบ้าง ทำให้อัญชันพอจะรู้หน้าที่ของตนว่าต้องทำอะไร การประชุมในวันนี้เป็นการเสนอโครงการสร้างคอนโดใหม่ที่อยู่ชานเมืองเฉินตูไปประมาณ 10 กิโลเมตร ด้วยเศรษฐกิจที่มันเติบโตขึ้นทำให้มีผู้คนจากมณฑลอื่นๆเข้ามาอาศัยทำการค้ามากขึ้น ที่อยู่อาศัยในราคาสบายกระเป๋าจึงเป็นที่ต้องการของประชากรกลุ่มใหม่เป็นอย่างมาก ทั้งหมดนี้เป็นแบบคร่าวๆของคอนโดที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้อยู่อาศัย ที่ต้องการความสะดวกสบายในราคาที่จับต้องได้ ไม่ทราบว่าท่านประธานมีอะไรอยากให้ผมแก้ไขหรือเพิ่มเติมบ้างครับ อี้เทียนหลง สถาปนิกหนุ่มของบริษัทออกไปเสนองานหน้าห้องประชุม ออกแบบได้ดี และสถานที่ก่อสร้างล่ะ ไปซื่อหมิงเอ่ยเสียงเรียบ เป็นที่ดินที่อยู่แถวชานเมือง แต่ตอนนี้เราพบปัญหาอยู่นิดหน่อยครับ ที่ดินตรงนั้นดูเหมือนว่าจะมีสิ่งปลูกสร้างเก่าแก่คล้ายๆกับศาลเจ้า ผมว่าที่ตรงนั้นไม่เหมาะจะสร้างคอนโด เกาจงเอ่ยแย้งขึ้น แต่ที่ดินตรงนั้นมันก็เหมาะสมกับราคาและงบประมาณที่พวกท่านเสนอมานะครับ ผมเกรงว่าถ้าเปลี่ยนเป็นที่อื่นเราคงจะต้องปรับราคาขายสูงจากเดิม ไม่อย่างนั้นโครงการนี้จะขาดทุนไม่ต่ำกว่า100 ล้านหยวน อี้เทียนหลงรีบท้วงขึ้น ด้วยความเป็นคนหนุ่มสมัยใหม่จึงไม่สนใจหลักฮวงจุ้ยของคนโบราณ ไปซื่อหมิงกวาดสายตามองทั้งสองฝ่ายที่กำลังถกเถียงกันไปมา จนผู้ที่ร่วมประชุมคนอื่นๆต้องช่วยกันแยกเพื่อสงบศึก แล้วหันไปมองทางประธานสาวเป็นตาเดียวกัน ถ้าที่ดินตรงนั้นมันเหมาะสมที่จะสร้างคอนโดในราคาที่พวกคุณได้เสนอมา ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นอกจาก ไปซื่อหมิงว่าพลางเหลือบไปมองทางเกาจงที่ยังคงค้านหัวชนฝา แต่ที่ดินตรงนั้นมันเป็นที่ดินอาถรรพ์ ผมว่าเราไม่ควรเสี่ยง งั้นฉันจะลองไปดูที่ตรงนั้นสักหน่อย ดูสิว่ามันจะน่ากลัวอย่างที่คุณเกาว่าจริงไหม ไปซื่อหมิงเอ่ยเสียงเฉียบ พร้อมกับยันกายลุกขึ้นเป็นเชิงบอกว่าปิดการประชุม อัญชันก็รีบลุกเดินตามไปซื่อหมิงออกไปจากห้องประชุมด้วยเช่นกัน ท่านประธานคะ นี่ท่านจะไปที่นั่นจริงๆเหรอคะ อัญชันที่เร่งฝีเท้าตามหลังมาเอ่ยถามหน้าตาตื่น ใช่ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างที่พวกนั้นว่าจริงไหม เราก็ต้องไปดูให้เห็นกับตา สั่งคนเตรียมรถให้ฉันด้วย ไปซื่อหมิงหันไปสั่งเลขาของตน อัญชันจึงรีบโทรลงไปที่ประชาสัมพันธ์ด้านล่าง สั่งการเรียกคนขับรถให้เจ้านายทันทีก็จบลงแล้วนะคะสำหรับนิยายยูริเรื่อง เจ้าภูเขา ตอนที่ 9 เด็กสาวอัญชันสุดท้ายก็ต้องยอมรับตำแหน่งเลขาจากไปซื่อหมิงจนได้ และเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป คงต้องติดตามชมในตอนต่อไปนะคะ และแอนนิชี่ก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้แอนนิชี่อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนิยายลงทาง YouTube หรือทางเพจเท่าไหร่นะคะ เพราะตอนนี้แอนนิชี่กำลังซุ่มลงเสียงนิยาย ให้กับนักเขียนท่านอื่นๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีเสร็จไปบ้างแล้วนะคะ และตอนนี้ก็กำลัง ดำเนินการลงเสียงให้ท่านอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งตอนนี้เหมือนแอนนิชี่จะได้รับความสนใจจากนักเขียน หลายๆท่านอยู่พอสมควรนะคะ แล้วแอนนิชี่เองก็จะมาอัปเดตงานที่ทำกับนักเขียนท่านอื่นด้วยนะคะ แต่คงจะไม่ได้ลงใน YouTube นะคะ เนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์ของทางนักเขียนท่านนั้น แต่จะแปะลิงก์นิยายไว้ให้นะคะ ให้ทุกท่านได้ไปตามหาตามตำได้นะคะใน Map Market นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้แอดนิชี่ได้กลับมาเล่านิยายคุณฟังแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ